อยู่ร้านอะไรไม่รู้นะเขาขายเกี่ยวกับการนักบอลทุกคนแล้วเราก็ได้โจต้าไงคือเจอแล้วแบบไม่ได้มีลายเซ็นนะแต่เรารู้สึกว่ามัน มีคุณค่าทางจิตใจอ่ะเราควรเก็บไว้แล้วกันนะสำหรับโจต้าเราอยู่ที่ร้านขายการ์ดที่ประเทศญี่ปุ่นนะเห็นปะเลวานแต่ไม่มีลายเซ็นเลวาน400 เยนมีใครวะโฟเดน เฮ้ยโจต้าเชี่ยโจต้า diogojota 2,000 เยน 2,500 เยนเท่าไหร่วะแล้วก็มีวินิซิอุสเดี๋ยวเราขอดูโจต้าก่อนมีกานาโชด้วยเห็นปะ มีพระเจ้าด้วยสลาตันเอ็มบัปเป้ ชูกูเวก้าขอดูโจต้าก่อน 2,500 เยนเท่าไหร่วะ อุ้ย500เองแอชลีย์โค เมสันเมาส์คอบบี้ไมนูโซบอสไลโคนาเต้ซีมิคาร์ดเยอะมากทุกคนเพลินจัดเลยตอนนี้แล้วก็มีเสื้อนักบอลด้วย ใครบ้างวะเนี่ยจอร์ลัดโบเว่น เนี่ยสตีเวนเจอราร์ด 1,500 เยน 1,200 เยนเยดโดเยอะมากทุกคนเพลินตาชิบหายโจต้าด้วยประมาณ500อ่ะตีเป็นเงินไทย547 บาท หรือมึงจะเอานี่แอชลีย์โค
ไม่เอา
ชุกคูเมก้าไหม
ไม่เอา
กานาโชไหมกานาโช
ไม่เอา
สลาตันอยู่ไหนวะสลาตัน
ไม่เอา
ไม่เอาเฮียทุกอย่าง มีใครวะมาเทอุนูเนสเสียไม่เอาเสียด้วย
ไม่เอา
ไม่เอา
กูไม่ได้เชียร์ให้กูเอาทำไม
เชลซีนี่ไงแอชลีย์โคเนี่ย
โอ้ย
มึงตำนานมึงโอ้ตำนานเหรอ
โอ้ย
มึงโอ้ตำนานได้ยังไงเนี่ยเอาเลยเหรอ ที่ระลึกเหรอ
เออก็คุณจิวะ
อาโน I want Jota.
อืม